นี่ค่ะทุกคนอันนี้คือร้านหอมใบชามหานิยมนะคะ ทุกคนค่ะ ซึ่ง Tung Ting บอกเลยว่าบุฟเฟ่ไข่มุกเดี๋ยวมื้อนี้ Tung Ting สิพาไปเลือกค่ะ ทุกคนค่ะ ร้านหอมใบชานะคะ จะตั้งอยู่ข้างๆนะคะปั๊มปตทเนาะอำเภอโคกศรีสุพรรณของเรานี่เองค่ะ ทุกคนค่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ นี่น้องหมีน่ารักแฮง นี่ อันนี้มีทุกอย่างเลยนะคะ ทุกคนกาแฟก็มีเด้อนี่ อุ้ยน้องหมีน่ารัก นี่อันนี้ไหมคะ นี่สวยๆของหนูเสร็จหรือยังคะ
เหลือตักไข่มุกได้เลยค่ะ
นี่นะคะ ทุกคนค่ะ นี่นะคะ พอเรามาซื้อเนาะถ้าเราจะเอาบุฟเฟ่ไข่มุกบุฟเฟ่ไข่มุกนี่จักบาทคะ
ฟรีค่ะ ฟรี
อ๋อฟรีฟรีนี่ราคานี้ทุกคนนี่ที่อยู่ในป้ายนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ราคาตามนี้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าไข่ที่ใส่ไข่มุกหรือว่าใส่วุ้นแบบนี้นะคะ ทุกคนค่ะ ก็มาตักมองนี้ได้เลยค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ มีวุ้นหลายแบบ แต่มื้อนี้ Tung Ting จะเอาไข่มุกดีกว่านะคะ ทุกคนหยิบแก้วมองนี้ แล้วก็ชึบ อันนี้คือเราตักตามสบายเลยเนาะ
ใช่ตักได้เลยค่ะ
ตักตามสบายเลยค่ะ อุ้ยแต่ก็คุ้มนะ เท่าไหร่ปั่น35ใช่ไหมโอ้ปั่น35เองค่ะทุกคน
35ใช่ค่ะ
มากินมากินมากิน เอาไม่เยอะนะคะ แต่ถ้าไข่มัดก็คือใส่ทุกอย่างเลยนะคะทุกคนโอ้เดี๋ยว Tung Ting ใส่อันนี้นำ ติดอันนี้นะคะทุกคนค่ะ ปิดจังโมงคะพี่เปิดจังโมง
บ่าย 3 ค่ะ เปิด8 โมงปิดบ่าย 3
ปิดบ่าย 3เปิด8 โมงเด้อ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ของหนู
ค่ะ
นี่อุ้ยสีสวยๆแบบนี้เลย Tung Ting สั่งโกโก้
อ่า
เดี๋ยว Tung Ting พาไปเบิ่งหม่องนั่งเล่นนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราจะมารับชาไข่มุกด้วยกัน <laughs> นี่หน้าร้านจะมีป้ายแบบนี้เด้อ นี่นะคะ แวะได้เด้อ นี่ฝั่งนั้นจะเป็นปั๊มปตทเนาะนี่เผื่อพยังบ่ฮู้นะคะ ทุกคนค่ะ อยู่ในอำเภอโคกศรีสุพรรณเท่านี้เองค่ะ อันนี้จะเป็นหม่องนั่งเล่นเนาะถ้าไผ่แบบอยากมานั่งเล่นนะคะ ทุกคนค่ะ มีซิงซ่าให้พร้อมนี่ น่ารักนี่ นั่งเล่นข้างๆร้านก็ได้ นะคะ นี่ ร้าน เอ้ยหอมใบชาสาขา2หม่องนั่งเล่นอุ้ยน่ารักน่ารักเลยทุกคนมานั่งได้นะคะติดถนนใหญ่นะคะทุกคนค่ะถ้าไผ่มาธุระหรือว่ามาอยากมาซิมชาไข่มุกแบบนี้นะคะทุกคนค่ะแซ่บแฮงแซ่บแฮง Tung Ting กินหลายเทื่อแล้วแต่ว่ามื้อนี้ได้มีโอกาสมาแบบถ่ายคลิปวิดีโอนะคะทุกคนนี่หรือว่าจะมานั่งฝั่งนี้ก็ได้นะคะ นี่อันนี้นะคะมุมนี้กับเป็นตาแพงคือกันนี่ค่ะน่ารัก มีน้องหมี นี่ นี่อันนี้ก็มีถ้าใครบ่อยากกินแบบไข่มุกหรือว่าอยากกินเบียร์นะคะ มีเครื่องดื่ม นี่ค่ะทุกคน หรือจะเป็นนั่งมุมนี้ก็ได้ นี่ค่ะทุกคนค่ะนี่ก็ได้มาแล้วค่ะโกโก้ซึ่งเป็นบุฟเฟ่ไข่มุกเลยค่ะทุกคนค่ะคุ้มแฮง35 บาทเนาะฟรีไข่มุกนะคะทุกคนค่ะสามารถเลือกได้ตามสบายเลยค่ะทุกคนกะแวะมาเบิ่งได้เนาะอยู่ร้าน หอมใบชานะคะอยู่ข้างๆปั๊มปตทนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ Tung Ting ไปกันค่ะ